บาบเอียง
กับกล้วย
ละแง่กันนะ อ๋อเนี่ย
ดังไป
เอาแค่อุ้ยเลย
ปลากะตากเรียบร้อยแล้ว ตากสองบ่อน มีปลาใหญ่ปลาน้อย มีปลาเพียปลาสกาง จักปลาหยังมาพังกับบ่ฮู้คือกัน แต่เราตากสองบ่อน บ่อนนี้ตากเต็ม มาตากบ่อนนี้อีก สบายดี ตอนนี้เราฮอด
มาได้
ที่พักเรียบร้อยแล้วเราก็สิ เฮ็ดอยู่ครัวกินนะ เพราะว่าบ่เลาะกะมานแล้ว มานไก่ป่ากับกระหอก แล้วก็ ทีมงานในเฮียงก็มานป่าก็หลายอยู่นะ ดังไฟเนาะ
ปลาหล่นสามเลยนะ ยามคาบเดียวปลาเมื่อวานนี้ตั้งหาก
เอาละเอาละ
ถูก มีปลาใหญ่ปลาน้อยปลากดยังก็มีเบิด
อยู่
โอ้พอดีเลยเนาะพอดีซ้ำหนึ่ง
ฮอดบ่10โล
ตีเต็ม
ฮอดบ่
พอดีเต็มประมาณ10โลนี่แหละ ซ้ำนะ10โล10ปลาย
ปรากฏมองยังเจ้าซะ
มองซองกับมอง
แช่บนตู้เย็นในแอม
สี่ คันเป็นนั้นเป็นเอ็นกับเป็นเซนกับมอง6เซนกับมอง8เซน
คือแต่ไม่ตาออนอากีมีเจาะกันนำ
หมาเนี่ย
พี่น้อง ปลาสดๆเลยนี่นะสดๆจริงๆเลย
บาย
แต่แม่
เอ็ม
ต้องไปแต่เอาให้พวกนี้
อันกาวิ อันเจ้ากวด นับปองหน้าปอง
มาพี่
หน้าปองโตหน้าปองโต ถึงก็
ต้องประยอมเรียกลำปืดมามันตระโมหอยเลย
ก็อย่าดุงนะ เนี่ยนะ
ตัวที่อ่านเขียนบอล
บอล
มันเป็นจุดเจ็ดบอล
เกตบาจ้า
จะทำเดี๋ยว
ครับอัน
มันก็ต้องว่าช่วยไปไหนกันมา นี่ตัวตระเรียนว่าช่วยก็ได้ Lọ hình gì nhà bà thằng người tặng
มีตะโก
คันจะรอจะโตว่าโดนthôiคันจะเลีย
จะรอยไว้หรือ
thì aki ko pa ki top hai kan ni kom rồi nhà một lọ này có chao phải tê ki cả ăn tàu là
แบบยัง
กับป่วย เลือกกาไฟละดู มากาโดยมุดประเทศเนี่ยโคโดย ก็อาต่อ
อังตากับเลย
มาต่อ
คือมันอังอุยกาดฮอตละนะเลิกก็ปืนกันแกน
เละตัวมีฟัง
Itu lembut.
จับเกาะไป
เอาไปแล้ว
นี่เอาแต่เมาดิ
ย่างไปกินกันเนี่ย
หืม อิงกี้
ก็ มีจาเลยมาที่
ตาเอิง ไปกินละเออ
Là ta. Ừ. Đây. Là.
แกอีวะจ้า
Tengah mana
บ่เจ้าเห็นจ้าเบิ่งหางตาหางมัน
ฮะ
Lỡ cái ui này. Đỡ đâu giao sỏ là cái buồn tiền hiện tiền này. Ya chúng ta hắn tao thường bìnhกันนี่
Tan tan tu hả?
Ừ. Tao khen bìnhกันนี่นี่กันนี่นี่ครับ
Vậy ta.
ละแง่กันนะ
Chót tật tật
Tano lên.
จองแกะ
Cứ chong.
ดอดมแต่พาย
Tên ra đây.
เฮ็ดปลาแห้งบ่เลาะ พอดีกลับมื้ออื่นฝากเมียเนาะ
บ่คิด
ตอนแรกยืมนะนี่นะแต่ว่ามานมอนนี่
ครั้งแรกมาได้
ครั้งแรกแล้ววะ มานแล้วเนาะ มันไก่ป่า
Là bỏ lại lỗi.
เมื่อวานนี้ก็มาน
Đúng rồi, lấy ở đụng mình ra
เอาถ่ายเลย
ไป
ชัวร์
เอ้ยเอาใจเบียร์ต่าง Ui ngay, là tập rang hơn con mà.
จานnày phimจานnày ทางหน้าจานnày phimไป ล็อกพิมพ์เยอะ
ทางพิมพ์ให้จ้ะ
สามคนกินน้ำ
มาฮะ
Cha ông sai, cha giọt lão.
ลังก็บอกเดียวกี่เลย ชาวลาน มาปะก็ไอ้ ว่าจะอยู่ไปปะมุลโลจะไปชาวลาน ปะบ่เฮ้ปะแกตานตัวเวิร์นจะไปเดือจังตัวบุรวงนี่
มาจ้ะ
ตามเพื่อน
ฮะ อืม ลูกไปเวิร์นเหรอชาวลานเหรอ
ไม่ปะวะ
อุ้ยคือเราไปตอกตี
มียามาช่วยอ่ะ
เรียกเป็นปลางานไง
ตรังที่จะมาลำยาระมันกี่กี่อ่ะ
ตอนนี้น้องพิมพ์พวนี้เราไปเรียบ สองล้านร้อยล้านเราเรียบ
เรากระจังเลยบัวนางเห็นน่ะ อยู่ไปก็เราเฮตอกนะอยู่ แต่ดูปลิเดดูมยังกูไปแล้วยื้อกระจังนี่
ช็อตงานนี่บินบัวเบอร์แมนเองกินท้ายดอก
จะไปทายช่าง เออนั่นน่ะ
ชาลันโดมไหม
ทันมัด ดัง
เราบาจะไปน่ะอยู่ไป ทายทะเลน่ะทะเล ไม่จั่วไปเบิ่นกรอยเบิ่นเพื่อแม่เบิ่นนั่นไปเลย
คันปัวให้ในรอบให้ก็ก้อนนะครับ ลบไอคอนเลย
ปืนตั้งไป
เอาอุ้ยเลย
เออมันเละชาวล้าน ควันรถ กูบ้าอ๋อ ไหนก็ที่ ต่อจะไกลๆแต่บ่จัง
Thôi.
Cứ nang berjangan nak.
Hari pajak.
ดังกันนะบุไปได้ปะนอนเลือก
Nó thì cho cái YouTube này.
Trời hiểu
ดี
Mà bạn
nào đi cha cho thằng
เนาะ
ต่อไปดังกันนะบุไปดิ
hai tantang waktu
ใช่ไหม ไม่ถ่ายคือบอลตะเนี่ยเอาตะกี้ ทำอะไร
terpak menuluk nai
นี่
อยู่ไปชาวลาน
ไปอย่างนี้มันเอา
ขัวปลาก็ยังบ่แล้วนะ
จะดมไปแต่บ่เห็นเด้อ
ปลายัง
เหรอ
ครึ่งอยู่
มันโต
เฮาเฮ็ด
แล้วก็อันนี้แล้วก็ห่างๆมัน
ก็ครึ่ง
เราเลย
แต่เรา
แต่
มาเรียกเหรอ มาเรียกกัน
เอ๊ะตะกาพิมพ์
แกงไก่ก็สุกเรียบร้อยแล้ว
เอ๊ะกลาง
อ๋อกี่พิมพ์เถาะเจาะเวียกี่พิมพ์
กลาง เพราะเราจะเยอะแล้ว
ดอกกี่ละไอ้เถาะเจาะเวียนใน
เราเจอเพราะเรากี่ละ แจวบริโกแจวฉันเนาะ ยามัน แล้วแต่เธอ
แซ่บบ่เนี่ย
สมคัก แกงไก่ใส่ผักย่างนี่ไอ้เหี้ย
บ่จาก
หูแต่ว่ากินได้
ใบขี้เลื่อยป่ะ
ผักส้ม
ใบขี้เลื่อย
ส้มเนาะ
ส้ม
ใบขี้ลืม บอลเลาะเป็นรัดเช้าได้อะไรบ้าง บังดอง
ดอนแนะนำหนึ่งทาง
เย็นฮะ
แบบตัวเย็นเนียดยาหลอกตะกี้
เย็นทั้งหลาย
นี่มีมูดตั้งกี่เอาว่าอันนี้
มา
เวียกำลังกูบะได้
ละชวนแล้วเนี่ย
เยอะไง
เวียกับบาระชวน
ตัวชัวอะไร
ดู
แบบพัง
อโร
เอาพัง
แอม เงา
มันได้กินข้าวกัน
มันต้องไม่จองเนาะ
เบิ้ลละส่วนปวงละเบิ้ลแก
ละน้ำมือละกันละ <laughs> เมาไง
อย่าลืมละฮะ ใส่กันนะดูตะเบินเยอะ
บุยนี่มันได้กันไปเนาะกับบิจาร <laughs> เล่นเลาะเฮิร์นังนะ เพื่อไง
<laughs>
เรียบนะอ๋อเด้
ไปบอล
ลุยลุยในละกันต่อ
ยาเนี่ยตัวลิอะโตฮะลองมานี่ครับยานะ
น่ะมันออนละคะเนี่ยมันนี่
เออมันเตะบานก็เตะบานเลย
ลูกกีดเลย
คือก็เตะบานตลอดมาก่อนอะไร
เอ๊ะมันคือ
น่ะมันออนลำเปีย
ทันยาดอยไปใส่
ตอนลืมไหมฮะ
ในเอ็นกระจันละ
ลูกกีด
ก็เราก็มันก็เออที
ดังหยิบมันกระจันแก ดัง
ระบุนะดมแบบดม
กินข้าว
เลย
กวน
แบบชรา
เลยเอา
อิ่ม
ย่อ
เด็ดละ
เรียบร้อยแล้ว
กวน
เอ็นอะไรดมพระดาคือด้วยแต่เอ็นระบุติเลย
พากันไปคั่วปลาต่อเลย
นี่
ระบุกาต้อง เอาตะกอรมอนเลย
เอาตะไง
là cái
ไอ้
เห็นลูเดไหม
เยอะละเลี้ยทางกวนเอาเจ้านี่ไป หับกวดูนก็
ก็เอียนทั้งเปียเนี่ยมันวันนี้ตะก็
เล่นเล่นเลยเปีย
ลังกินข้าวกับพากันปฏิบัติเวียกงานต่อบัดนี้
เปียปุ่งเปียปุ่ง
ขัวปลาต่อ
ไปจินเฉาะตะกา
เน่าแล้วก็ตะเนี่ยเน่าแล้ว
ไม่ให้
ใครจะตะโค กดทอนี่เพียมพาแต่ปิดก็จา
กดท้อให้กบพัง
นักระบุตะกระดู
ให้ลองเอาเรากดท้อไปกบไม่เห็น
เบิร์นเหรอ
เมียนี่ก็กดถอย
โอเคกระตาเลย
บางคนนั่นแล้วในพลุไม่จอกน้ำปัน
กินได้
ลัดแลนฮะ
เจ็ดเอ็ดทีละเอ็มเรียบเนี่ยดม
มันกันเล็งเล็งน้ำ ที่บ้านกินมา
ไปสแล้ว
ไม่ดังไม่ดัง
รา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 จือกิปลายกิจตกตากิตกิเตจือกินทางเพียบอยเนี่ยกิเตกิชี ทางดังนี้เรื่องตะกันเนี่ยจบจือมันอันนี้แล้วมาตีตะยาเนี่ย
เลยนะเชิญเนี่ย
ก็ไม่จือมาเพิ่ม บากินน้ำเพลพางกูเบะเดมาตาน้ำไม่แก
กำลังก็จะ
ตลอดนายเดือนติ ตะบะบอยนี่
ตอนเราอะไรจบบอยกี่
อาริง
โชะนี่ เรียงมาพรีภายอ่างมวยละเพชรกันในมันจะเรียงบอยยัง
ไปเลอะเลอะหลังเลอะพอดีอะไรเดือนไป
cứ
ต้องไปเรง
นี่เคลื่อนให้นี่
đúng rồi
บะมันนี่เลือบวงนี่นี่อันนี้เกลือดเปาะอยู่
นั่นเอ้ยน่าคือจะเฮิมน่ายายแน่นี่ยายแน่กี่แต่อุป
คือกระจังกระจัง เป็ดขาวเป็ดเขียว
บิดาบรม
ตาเนี่ย
ก็รถ
เรื่องในใครจะเพียแล้วเบิ้ลจะเพีย
มันจะไหนไปช่อยมันไหนไปอื้ออื้อได้มีเลย
เพิ่งชนะรถอยู่ชนะยังรถในยาบาน
เลือบเกลือ ใส่ผักเทียมเป็นนัว
ตื้อ
สิเฮ็ดแห้ง ใส่หลายอยู่นะ
เบาตื้อ นางตื้อ
มันยังเน่าเลย
Gue nyesang mana ta? Beli ai mau corong sih.
เวลานา
Ini saya napa beli Pak kayak pak olongon nya ke phim mau nih.
ตื้อ
Nyai.
ว่าพิมพ์
Bị một lần xa cái bài cửa giặc quá.
อายากล่ะ
<laughs> Cái nàng phim là thịt cái lương.
เลยเดี๋ยวรอบนี่ ติดเรื่องเงิน
ไปอาบน้ำไป
จะอาบน้ำแมน
เซลน้องเซ
มาพังกองใหม่กุยทา
เดี๋ยวมันโฟกัสเจเสียงดิ
กุยดอก
เบิ้ลไปสักฟัง
ล้างเรียบร้อยแล้ว Nak ke kerai ha.
นั่นเหรอแค่นั้นได้จะเพียงยารนอนี่อากาศยังตรแต่
Nah, này nè, làพื้นอันนี้ดักน้องnày hả?
น้ำราอากา
Này vậy hả?
จำ
เดี๋ยวมอง
ไม่ก็การทาง
ไปไปอันเดี ไม่ก็เห็นพังพังมาบนอยู่ โดมไม่ก็เห็นพังไม่พังเรื่องงวย เด็กก็เห็นพัง
อายุห้องพังไง
เบิ้ล
อายุ
โอเคแล้ว
Này tại
เนี่ยจะมาง่วยเหรอเวีย ในยวก
วันนี้พันต้น
มาให้ได้
ไปลงมา
กองบ้านมาไทยออน
เดินก่อนเนอะเต้
ปลาเพีย
ไปกินอะไร มันตั้งไกลครับ ตั้งไกล จะได้ตักเนี่ย เอาสิละ
เอ้ยหมอเอ้ยอาตะเกียน ปาราตะเลตะเอ้ย
นำซี
ซอเอาแต่ก็เลยเอง นั่งเละเต็มไป
เพื่อใจจะมาตะสะอาดเลย
ลาบรอด
หน่วยโย
ปลากะตากเรียบร้อยแล้ว ตากสองบ่อน มีปลาใหญ่ปลาน้อย มีปลาเพียปลาสกาง จักปลาหยังมาพังกับบูฮูคือกันแต่เราตากสองบ่อน บนนี้ตากเต็ม มาตากบนนี้อีก บนนี้กะ สุดเลยนะ ผลงานตอนเช้าก็โอเคอยู่นะ ไปเบิ่ง เขียดอีก วันนี้ตากป่า วันนี้ เขียดตะปาบ มีอึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อึ่ง12โตมีกบนำ วันนี้ก็ลายโตอยู่นะ เขาจับเมื่อคืนนี้เฮียง ก็จับเขียดกับบ่อโดมเขาก็สิพักผ่อนก่อน ประมาณ3 โมงเขาก็สิไปลัดนะ ไปเมาเลาะ ไปเฮียงอีก จังไรก็ทาติดตามนำกันว่าสิมานหรือบ่ตอนแรกนะ
เอ้ยเกียร์ต่อเรียกข้าวดอนมาต่อ ละใบเนี่ย
มันก็โตเฮียโตให้
ให้เอาเต็มไหมพี่
ต่อนาการเราเลยจะไปชูมันตัวไหน
ให้เอาเต็มไหม
เราเดี๋ยวพังเลยจะแม่งจุบะ
อะไรกัน
มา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 
มาเลยกินชมกัน
กินส้ม
มาเด้อ
ส้มมะม่วง
มาในแต่แมง
มาแม่จ้า เฮ้ยชัวเลย
นั่นนี่อาชายกัน พัง
มันเบอะ
เบิดละ
มันตัวกัน
เบิดแล้ว
ตะไรเลียมันตะไรโร
เรื่องดังดูมาบรฮะ
เดี๋ยวได้นั่งดิ
ขันดูตัวเตะดังไปตด
เลียก็ดังไปไหนโบรโบรให้ดังเลียโบร
ไม่เบี้ยเลยอ่ะนะ ไม่เลย
กำลังพูด
เนี่ยปอมปอม
ไปพิม กำลังพูด ไม่มากัดไป ไปเลย กำลังพูด
ทาง
Năm ri cho.
เอางูชาเทานะ
Dạ đơn.
Nhám rồi thôi.
เริ่มตีฮะ
อาการจะสว่างเลย
250,000เอาตองเลย
อุ่นก็หอก กระหอกมื้อเช้านี้
Dạ dạ dạ.
Lại cho cha năng là.
Dạ.
Cha là.
Cái này thì chào cũng mà phình. Được. Phải ưa cho nữa.
มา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 
มาเรียกน้องกินกันกัน
กินข้าวนำกัน
เฮ้ยกินทำกัน
Mas Wan liang ro yao mi mẹ tua.
กินเลี้ยว กิน เลี้ยวกินโร
Lưng.
ลงก่อนเพื่อนตอน
งานตัวเรื่อง
ให้ดอกไอ้ตา
เรื่องควายกลองเราไว้
Không.
Mau đẹt bạn.
หอกวนผ่าน
Mau.
Đi mau quên.
Vai mau đây.
เน่า
Ăn cái kia, cứ vai mau đây.
Có bao lâu?
Ta thằng chậm nó thằng mà cái đó. Chậm tăng bộ. Tao mà. Nó ở bè này, ở bè luôn. Ừ, được bè này.
บ่าวโดมเอ้ยดา น้องจินมาหลานพิมพ์ ไปส่งบ่าวพางกับ ไอ้เฮียงบ่าวเลาะ ไปลัดนะ เพิ่นน่ะสิไปหาหน่อไม้แถวแคมป์น้ำหาหน่อไม้หาเห็ด เฮาก็สิไปลัด ประมาณ7 โมงจังลง มานะ เอาจังไดก็ทา ติดตามทารุ่นนำกันนะ บ่าวเลาะไอ้เฮียงบ่าวโดมมานแล้ว ยังแต่บ่าวพางนะบ่มาน ไปลัดเมื่อวานนี้กับบ่มาน ตอนเช้ากับบ่มาน แต่ตอนแรก ต้องลุ้น มันใจอยู่ได้ เอา ติดตาม เข้าไปห้วยนี่ บ่เคยพลาด มาแต่ละเทื่อมานตลอดเลย พอคงมากแล้ว คงง่ายนะ เอาขึ้นมาพอของสองโต ยิงบ่ทันซ้ำนี่ มาง่ายกำลังสุกนะ มาง่ายใหญ่ เอาตาติดตามนำกันว่าสิมาหรือบ่นะ โอ้มาง่าย นี่สั่งนี่แหละสั่งปมือ เสียงไก่ป่า ไก่ป่าอยู่ลุ่มนะเสียง ไก่ป่าตัวผู้ขันแล้ว ได้กระหอกแล้วได้กระหอกแล้ว โอ้ โอ้ตัวใหญ่อยู่นะ ก็ห้องนะมันเข้ามาอยู่แล้ว แต่ไก่ป่ายังบ่ทันเข้านะ ไก่ป่าอยู่ลุ่มสองตัว อยู่เทิงนะสอง พอดีสี่ตัวนะ อยู่เทิงมีตัวแม่กับตัวผู้มันขัน อยู่ลุ่มมี ตัวผู้สองตัว มัน มาเข้า กินมังไห้บนนี้นะ พอดีก็หอกเข้ามา มาพางอดบ่ไหวก็เลยยิง เอาสำหรับคลิปนี้กับผมมีอย่างไร ก่อนอื่นก็ต้องขอบใจพ่อแม่พี่น้องติดตาม และให้กำลังใจ คลิปหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย.